สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือเขาจะปลดบล็อกแล้วทักมาหาคุณไหมเออ นะ สำหรับคนที่ ความสัมพันธ์เนาะไม่ว่าจะเป็นคนคุย หรือแฟนก็ได้นะคะที่แบบว่ามีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะเออแล้วอยากรู้ว่าเขาจะปลดบล็อกแล้วก็แบบว่าทักมาไหมหรือเปิดใจให้คุยกันไหมอะไรยังไงเสือไก่กุ้งนะคะก็เดี๋ยววันนี้มาดูพลังงานของเขากันนะว่ามีโอกาสที่เขาจะปลดบล็อกแล้วก็มาคุยกันไหมมาเคลียร์กันไหมหรืออะไรยังไงนะอ่ะ เดี๋ยวแบ่งไพ่ออกเป็นห้ากองนะกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามกองที่สี่แล้วก็กองที่ห้านะคะ จุกๆกันไปเลยห้ากองนะคะแทบจะส่วนตัวเลยทีเดียวนะแบบนี้นะอ่ะแล้วก็มาเลือกกันดูว่าเขาจะปลดบล็อกคุณไหมนะคะปลดบล็อกเพื่อแบบมาเคลียร์กันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะ เรียบร้อยห้ากองนะก่อนที่จะทำทำก่อนที่จะเลือกไพ่เนาะทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วนะหายใจเข้าลึกๆเลื่อนลมหายใจไปอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไปสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึกพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะกล่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่หรือห้านะ หากคุณยังรู้สึกสับสนนะลองทำสมาธิใหม่อีกสักรอบสองรอบค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาเนาะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ หากคุณยังรู้สึกสับสนอยู่ดีนะคะ ก็ลองทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบ ถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกองก็ได้นะ เพราะฉะนั้นฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้นะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าตามลำดับแบบนี้นะคะ ไปฟังคำนายกันเลยนะจ๊ะ มาค่ะ เริ่มต้นกันที่กล่องที่หนึ่งนะ มาดูกันว่าเขาจะปลดบล็อกคุณไหมแบบเพื่อมาเคลียร์ใจอะไรกันเนี่ยจะมีการปลดบล็อกแล้วก็มาเคลียร์กันหรือเปล่าหนึ่ง สองและสามจ้า โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาจะปลดบล็อกและเป็นฝ่ายทักมาง้อขอคืนดีกับคุณเองนะคะว้ายนะเออ ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยว่าพอห่างกันไปจริงๆแล้วความรู้สึกของเขาเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าคุณมีค่าสำหรับเขามากแค่ไหนอืม คุณมีความสำคัญกับเขามากเพียงใด เขาจะรู้เลยว่าทั้งหมดทั้งหัวใจของเขามีแค่คุณว้ายนะ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเดี๋ยวเขาจะปลดบล็อกแล้วก็เป็นฝ่ายทักมาง้อขอคืนดีกับคุณเองค่ะอืมนะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเขารักคุณนั่นแหละนะมีความรู้สึกดีๆกับคุณมากนะคะแล้วก็มีความรู้สึกอยากจะไปต่อกับคุณด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการบงการบล็อกอะไรต่างๆเนี่ยบางทีทำไปด้วยอารมณ์นะหุนหันพลันแล่นอารมณ์ชั่ววูบนะคะมีความแบบเอาชนะกันอะไรต่างๆแต่พอไปทบทวนอยู่กับตัวเองแล้วเนี่ยต้องบอกเลยสุดท้ายเรียบร้อยโรงเรียนเราเลยนะคะก็คือความรู้สึกของเขาชัดเจนเลยว่าคุณสำคัญกับเขามากและเขาก็รู้สึก ไม่ดีที่จะที่จะไม่มีคุณอยู่ในชีวิตอะเนอะปะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะปลดบล็อกแล้วก็กลับมาง้อขอคืนดีกับคุณเองเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบสองใบเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกนะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาสองคนนะเนี่ยโอ้เนี่ยคือเขามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวไงนะเออมีอีโก้มีอัตตาตัวตนไงก็เลยปลดก็เลยบล็อกคุณไปอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะยอมอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเขาจะยอมนะเขาจะยอมเขาจะยอมซีโรราบให้กับคุณเนี่ยแหละนะพอไปอยู่กับตัวเองจริงต้องบอกว่าแบบ มันมันไม่ไหวมันไม่รอดพอพอบล็อกคุณไปแล้วจริงๆพอชีวิตที่ขาดเธอเหมือนจะตายอ่ะหัวใจมันทนไม่ไหวนึกออกปะเออ เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายแล้วเขาจะปลดบล็อกแล้วก็กลับมาง้อขอคืนดี กับคุณเองนะจ๊ะเออนะ ใครแล้วทำนายทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สองนะมาดูกันว่าเขาจะปลดบล็อกแล้วแบบมาเคลียร์กันไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะหนึ่งสองและสามจ้าอืมขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณหรือเปล่านะ อืม ดูจากพลังงานตรงนี้นะคะมีโอกาสเหลือเกินว่า เดี๋ยวเขาจะใจอ่อนปลดบล็อกให้กับคุณแล้วก็มาปรับความเข้าใจกันนะคะอืม ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นตือเท่านั้นที่ครองโลกนะการที่คุณแบบว่าง้อเขาอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นผลแน่นอนมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะใจอ่อนแล้วก็ปลดบล็อกคุณนะคะหรือข้อความที่คุณส่งให้เขาไปอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาได้อ่านแล้วเขารับรู้ความรู้สึกของคุณเข้าอกเข้าใจคุณมากขึ้นแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะใจอ่อนปลดบล็อกแล้วก็มาปรับจูนทำความเข้าใจกัน เพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ยเออมันเหมือนกับว่าเขาเขาเขาดูเข้าอกเข้าใจคุณเนาะรับรู้นะคะแล้วก็เอ่อมีโอกาสที่เขาจะปลดบล็อกนะคือเขาก็รู้แหละว่าจริงๆที่ผ่านมาคุณดีกับเขาขนาดไหนเขาก็เข้าใจแหละนะคือที่บล็อกกันไปอะไรต่างๆเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับว่าอาจจะด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกขุ่นมัวอะไรบางอย่างเนาะเออก็เลยอาจจะทำให้แบบบล็อกกันไปแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ไม่นานเท่าไหร่ดูเหมือนกับว่าเขาจะใจอ่อนละใจอ่อนที่จะปลดบล็อกแล้วก็แบบมาคุยมาเคลียร์กับคุณให้รู้เรื่องนะคะหรือว่ามาแบบปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสที่จะปลดบล็อกอยู่เพราะดูจากพลังงานตรงนี้เหมือนเขาอยากจะสื่อสารกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะหรืออยากจะปรับจูนทำความเข้าใจกันอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ต้องบอกว่าการที่คุณส่งข้อความอะไรต่างๆไปให้กับเขาเนี่ยมันเหมือนเขาได้อ่านแล้วเขาความรู้สึกของเขาก็ค่อย ค่อยค่อยๆเข้าใจคุณมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆเปิดเพิ่ม ค่อยๆเปิดให้คุณเพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปลดบล็อกเนาะแล้วก็ทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาปรับจูนทำความเข้าใจกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะเออ ใครรับทำนายทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สามนะมาดูกันว่าเขาจะปลดบล็อกแล้วก็มาปรับจูนทำความเข้าใจกันหรือเปล่านะหนึ่งสองและสามค่ะ อืม มีโอกาสเลยเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสองใบเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะ อืมกำลังลังเลสับสนชั่งใจอยู่หรอ คือดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่ามีโอกาสที่เขาจะปลดบล็อกแล้วก็แบบปรับจูนทำความเข้าใจกันไหมต้องบอกว่าดูจากพลังงานตรงนี้เขามีความลังเลสับสนนะ เออนั่นหมายความว่าเอาจริงๆช่วงเนี้ยเขาก็มีความแบบเปิดเปิดปิดปิดนะเดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวเปิด เดี๋ยวปลดบล็อกเดี๋ยวบล็อกนะมันเหมือนกับเขายังชั่งใจชั่งใจลังเลสับสนอยู่เพราะนั้นถ้าถามว่าเขาจะปลดบล็อกเพื่อแบบปรับจูนทำความเข้าใจกันไหมอะมันมีอยู่นะ คือช่วงเนี้ยก็มีบางช่วงเขาปลดบล็อกบางช่วงเขากลับมาบล็อกใหม่เพราะมันเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขามันยังลังเลสับสนมันมีความแบบว่ากลัวหน้าตรงหน้าแตกด้วยละมั้งนะ คือมันเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขามันมีการปลดบล็อก ปลดบล็อกแล้วด้วยนะบางทีแล้วก็กลับไปบล็อกใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าถามว่าเขาจะปลดบล็อกแล้วแบบมาปรับจูนทำความเข้าใจกันไหมอ่ะมีโอกาสที่เขาจะปลดบล็อกอยู่แล้วเผลอๆเขาก็ปลดบล็อกแล้วแต่ว่าก็กลับไปบล็อกใหม่มันมีความลังเลสับสนน่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาจจะต้องคอยเช็คเนาะนะคอยเช็คมันมีโอกาสที่เขาจะปลดบล็อกในบางช่วงบางตอนนะคะแล้วก็กลับไปบล็อกใหม่เพราะว่าเขาอาจจะแบบว่า มีความแบบกลัวว่าปลดบล็อกไปแล้วก็เขาก็เขาเองก็จะคาดหวังว่าเราจะทักมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลัวเราไม่ทักมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยดูมีความกังวลตรงนี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาจะปลดบล็อกแล้วแบบมาปรับจูนทำความเข้าใจไหมมีนะซึ่งตอนนี้ก็มีด้วยเพียงแต่ว่าเขา บล็อกบล็อกปลดปลดอ่ะเอออารมณ์ประมาณนั้นหนอโอเคใครแล้วนายมีนายนะคะหรือว่ารับพลังงานคำแนะนำไปเพื่อเอาไปปรับใช้นะคะจะได้แบบว่ามีการเคลียร์กันได้อย่างแบบ กันได้สักทีอะไรทำนองเนี้ยหนอโอเคค่ะ เดี๋ยวไปฟังพลังงานของกองต่อไปกันเลยใครที่ มีพลังงานของกองอื่นด้วยอย่าลืมไปฟังกองอื่นด้วยนะคะอาจจะมีส่วนของคุณร่วมด้วยนะจ๊ะ มาต่อกันที่กองที่สี่นะคะมาดูกันว่า เขาจะปลดบล็อกคุณไหมแบบมาเคลียร์ใจกันนะเนาะโอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ชัดเจน นี่จะบอกอะไรให้ เขาจะปลดบล็อกมาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาหึงหวงคุณเออ เขาจะปลดบล็อกมาเออเรียกว่าปลดบล็อกทักหาคุณอะเออเพราะว่าความหึงหวงคุณเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสองใบได้ไหมว่าไพ่เจ็ดสื่อสารอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอีกเออดูจากพลังงานตรงนี้ เออดูจากพลังงานตรงนี้ เอาอีกสักสองใบแล้วกันเพื่อความชัดเจน เพื่อความชัดเจน นี่ต้องบอกอย่างนี้เลยนี่ เขาทนไม่ไหวแน่ๆเขาจะปลดบล็อกทักมาหาคุณเพราะว่าหึงหวงคุณค่ะว้าย ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยค่ะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเสน่ห์ดีออร่าราศีจับทำให้มีผู้คนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้คุณจำนวนมากหรืออาจจะมีคนแอบชื่นแอบชอบแอบชมนิยมชมชอบคุณค่อนข้างเยอะหรืออาจจะมีคนรู้จักไปพูดถึงคุณให้เขาได้ยินถึงความน่ารักมีเสน่ห์โดดเด่นนะสวยหล่อน่ารักดูเท่ดูดีของคุณน่ะให้เขาได้รับรู้นะหรือเขาอาจจะเห็นว่ามีคนมาให้ความสนใจคุณเยอะนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะส่องคุณและเห็นว่ามีคนมาให้ความสนใจคุณเยอะจนทำให้เขารู้สึกอดรนทนไม่ไหวปลดบล็อกแล้วก็ทักมาหาคุณนะคะอืม คือทักมาเนี่ยต้องบอกเลยทักมาเพราะความหึงหวงเลยอืมนะ เขาจะทนไม่ไหวแน่นอนที่จะเห็นคุณไปอยู่กับคนอื่นทนไม่ไหวแน่นอนที่จะเห็นใครมาจีบคุณทนไม่ไหวแน่นอนที่จะเห็นคุณไปอยู่กับใคร แล้วก็ปลดบล็อกนะยอมทิ้งอีโก้อัตตาตัวตน everything jingle bell ออกไปทั้งหมดเลยนะแล้วทักมาหาคุณด้วยลมหึงหวงนึกออกปะ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาปลดบล็อกแน่นอนแล้วจะทักมาหาคุณด้วยความหึงหวงนะด้วยความห่วงด้วยความกังวลนะเพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเขาไม่อยากเสียคุณไปหรอกค่ะอืม บางทีที่เขาบล็อกคุณบ้างอะไรบ้างเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้คือเป็นการเรียกร้องความสนใจเท่านั้นเองอืม เรียกร้องความสนใจแต่จริงๆลึกๆข้างในใจไม่อยากเสียคุณไปหรอกค่ะอืมนะ เออ ไรแล้วครับนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่ห้ามาดูกันว่าเขาจะปลดบล็อกแล้วก็มาปรับความเข้าใจกันหรือเปล่าเนาะหนึ่ง สองและสามค่ะ โอ้โหยังรักอยู่นี่นา ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย อีโก้มีอัตตาตัวตนเยอะ แต่เจ็บปวดเนาะแต่เจ็บปวดอะ โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ ต้องบอกว่า สุดท้ายแล้วนะเขาจะยอมปลดบล็อกเพื่อมาปรับจูนทำความเข้าใจกับคุณนะคะ คนคนนี้อีโก้ค้ำคอมากอัตตาตัวตนเยอะนะคะยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักก็มากอยากเอาชนะก็มีแต่สุดท้ายท้ายสุดพอรู้สึกว่าจะต้องเสียคุณไปจริงๆนะหรือรู้สึกว่าจะไม่มีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่าพอเห็นคุณนิ่งคุณเงียบไปอ่ะรู้สึกว่าจะจะเสียคุณไปจริงๆจะขาดคุณไปจริงๆอ่ะเขาจะยอมวางอีโก้ลดอีโก้วางอัตตาตัวตนนะ ยอมที่จะแบบ ทิ้งอีโก้ของตัวเองยอมวางฟอร์มยอมทิ้งทุกอย่างปลดบล็อกแล้วก็มาปรับจูนทำความเข้าใจกับคุณนะคะอืม คือต้องบอกว่าเขาว่ามีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงมีอีโก้มีอัตตาตัวตนก็จริงก็เลยบล็อกคุณเนาะแต่พอคุณเอาจริงขึ้นมาพอคุณนิ่งคุณเงียบคุณเฉยขึ้นมาจริงๆอ่ะมันน่ากลัวมากสำหรับเขา เพราะดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาว่าเขามีความกลัวคุณอยู่ลึกๆนะกลัวจะเสียคุณไปกลัวว่าคุณจะเดินหายออกไปจากชีวิตของเขาจริงๆบางครั้งบางทีที่เขาบล็อกคุณอ่ะมันมีความประชดประชันมันมีความแบบว่าเอาชนะอยู่ แต่พอคุณนิ่งเงียบไปจริงๆคุณหายไปจริงๆคุณเฉยไปจริงๆอ่ะเขาคิดมากนะคิดเยอะคิดหนักคิดมากกังวลใจไม่สบายใจ ทำให้สุดท้ายท้ายสุดแล้วพอคุณนิ่งเงียบขึ้นมาจริงๆหรือวางเฉยจริงๆอ่ะเขาจะรู้สึกไม่สบายแบบไม่สบายใจแบบขั้นสุดอะนะแล้วก็ยอมทิ้งอัตตาตัวตนยอมทิ้งอีโก้ยอมวางอีโก้ยอมวางฟอร์มยอมทิ้งทุกอย่างเลยแล้วปลดบล็อกเพื่อที่จะมาปรับจูนทำความเข้าใจหรือปรับความเข้าใจกับคุณนั่นเองอืม ใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอมีทั้งออนไลน์แล้วก็แบบ walk in มาที่ Intro ชากาแฟคาเฟ่เสื้อบอลดูดวงที่บางปะกงแห่งนี้นะคะก็ทักมาจองคิวกันก่อนนะจ๊ะเนาะนะคะจะได้รู้ว่ามีคิวไหมอะไรยังไงนะจ๊ะเพราะว่าคิวของหมอเนี่ยมันจะมีคิวออนไลน์ด้วยนะคะแล้วก็มีคิวแบบ walk in เนาะเพราะฉะนั้นโทรมาจองคิวกันก่อนก็จะโอเคที่สุดนะจ๊ะโอเคใครที่อยากจะ ดูส่วนตัวก็ออนไลน์ก็ได้หรืออยากจะ walk in มาเจอหน้าเจอตากันอยากจะมาดูกันสดๆแบบเจอตัวแบบนี้นะก็มาที่ Intro ชากาแฟคาเฟ่เสื้อบอลดูดวงได้เลยนะจ๊ะที่บางปะกงนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ปรบมือหน่อย